สวัสดีครับพี่ๆน้องๆท่านผู้ที่มา เข้าชมรายการหรือว่าช่องของอาจารย์นะครับวันนี้ ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งที่จะนำเอาเรื่องดีๆมาเล่ามา พูดคุยให้ฟัง ก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ ที่มันเกิดขึ้น มันมีอยู่หลายร้อยเคสหลายร้อยกรณี มันจะมี ที่เรารู้ก็มีที่ไม่รู้ก็มีแต่ว่าเรื่องดีๆวันนี้ จะนำเอาเรื่องของที่เกิดขึ้นกับชีวิต ของคนเรา เอามาเล่าสู่กันฟัง มันเกี่ยวกับ พลังมหัศจรรย์ของสมาธิ สมาธินี่ <laughs> มันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเราได้ ก็ จะเป็นเคสที่หนึ่งก็เป็นของด็อกเตอร์ ดาราวรรณเด่นอุดมนะครับ ท่านผู้นี้ก็ขออนุญาตไว้ณที่นี้ด้วย <laughs> ความจริงแล้วเรื่องนี้มันก็มีอยู่ในโซเชียลมีเดีย มากมาย อยู่ในเฟซก็มี อยู่ใน YouTube ก็มี แต่ว่า ก็จะขอนำเอามาเล่าเป็นตัวอย่าง คือว่าท่าน ด็อกเตอร์อาจารย์ด็อกเตอร์ดาราวรรณเด่นอุดมนี่ท่านเกิดมาในครอบครัวของชาวอิสลาม ทีนี้ ตอนที่ท่านเป็น ศึกษานิเทศ เป็น ผู้ที่ทำงานอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการ อยู่ดีๆวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ ที่ไม่ดี เกิดขึ้นกับท่าน คือว่าท่านมีอาการ broken heart <laughs> ก็อกหัก อกหักก็ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็กระสับกระส่ายก็ไม่รู้จะทำยังไงดี มันเป็นปัญหาชีวิตเกิดขึ้นแล้ว ก็ ทำยังไงดีก็ มันมองหาหนทางแก้ไขก็ ไม่มี ท่านก็เลย จะทำยังไงดีอยากจะตายก็ยังไม่กล้าที่จะตาย ก็เลย คิดแล้วคิดอีกคิดไปคิดมาก็คิดถึงสมัยที่ท่านเป็นนักศึกษา ก็ได้เรียนก็ได้ มีเพื่อน เป็นชาวพุทธ ก็ได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการทำสมาธิแบบเซนซึ่งก็เป็นสมาธิที่เขาใช้กันในประเทศเวียดนาม ท่านก็เลย ถ้าอย่างนั้นเราไปฝึกสมาธิดีกว่าก็ ไปหาแม่ชีที่วัดน้อยนพคุณ ก็ไปฝึกทำสมาธิ ทำไปทำมา ไม่กี่วัน อาการ broken heart ก็ หายไป ก็รู้สึก สดชื่นขึ้นมา อันนี้ก็เป็นพลังของสมาธิ แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ที่ดีๆอีกก็ท่าน ทำงานอยู่เป็นศึกษานิเทศอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการ วันหนึ่งก็ เรียกว่า โดนบังคับ ใครเป็นผู้บังคับก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะเป็นทางครอบครัวหรือทางกระทรวงหรือใครก็ไม่รู้นะ ก็เขาบังคับให้ไปเรียน ทำปริญญาเอก ที่ประเทศฝรั่งเศส ท่านก็เลย ตัดสินใจไปสมัครในวันสุดท้าย คิดว่ายังไงก็คงไม่ติด <laughs> แต่ว่า มันมีเหตุการณ์ที่ น่าประทับใจเกิดขึ้นคือว่า มันจะมีอะไรเขาเรียกว่า เป็นเหตุบังเอิญ หรือว่าเป็นลางบอกเหตุ ที่เขาเรียกว่า synchronicity มันบอก อาการ เรียกว่าเป็นอาการปิ๊งแวบเข้ามาในสมอง บอกว่าให้เตรียมตัวสอบเรื่อง pollution ท่านก็เลยไป หาข้อมูลเกี่ยวกับ pollution มาดูมาอ่าน แล้วก็ พอไปสอบ ข้อสอบ เกี่ยวกับ pollution ก็ออกจริงๆ แล้วท่านก็เลยได้ ไปเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส เรียนก็ใช้เวลาแค่3 ปี 6 เดือน เพราะว่า หลักสูตรจริงๆนะเขาเรียนกัน5 ปี แต่ เพราะว่าอาจารย์นี่ อาจารย์ดร.ดาราวันนะไม่ใช่อาจารย์ธนวัฒน์ <laughs> อาจารย์ดร.ดาราวันนี่ก็ มีความสามารถ มีสมองมีสติปัญญาดีก็เลย ใช้เวลาแค่3 ปี 6 เดือน แล้วก็กลับมา ก็หลังจากนั้นท่านก็เป็นศึกษานิเทศเกี่ยวกับ การ ดูแลเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรม จนกระทั่งได้เป็นแต่งตั้งให้เป็น ผู้อำนวยการศูนย์ ปฏิบัติ ธรรมเพื่อพัฒนาจิต ที่ เป็นของหลวงพ่อพุธ ในจังหวัดหนึ่งที่ภาคอีสาน อาจารย์ก็ จำไม่ได้แล้วว่าอยู่จังหวัดไหน พอท่านทำหน้าที่เป็นศึกษานิเทศด้วยเป็นผู้ อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรม เพื่อพัฒนาจิตก็ ทำให้เที่ยวไปเที่ยวมา สุดท้าย ท่านก็เลยเลือกเอาศูนย์ปฏิบัติธรรม เป็นผอ.ของศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นวิทยากรไปด้วยเพราะว่ามันจะได้มีโอกาสที่จะช่วยเหลือผู้คน หลายผู้หลายคน ท่านก็เลยลาออกจากการเป็นศึกษานิเทศซะ จากเหตุการณ์ที่ท่านได้เป็นวิทยากรท่านก็บอกว่า มันมีเด็กหลายคนที่ ทำ หน้าที่ของเด็ก ของนักเรียนได้ดีขึ้นอย่างมีนักเรียนคนหนึ่งเป็นนักเรียนเกเร แล้วก็ เวลาทำสมาธิ เขาให้ทำ <laughs> ให้บริกรรมว่าพุทโธพุทโธ แต่เด็กคนนั้น พอพุทโธพุทโธไปสัก 3-4 นาทีก็ ปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวด ไหล่อะไรก็ไม่รู้ก็เลย นั่งบริกรรม นรกชัดๆนรกชัดๆนรกชัดๆไปเรื่อยๆแต่ ปรากฏว่า ผลของการ สอบในปีนั้น จากเด็กที่ได้ คะแนนรวมเป็น 0.03 ขึ้นมาเป็น 3.00 <laughs> นี่เป็นพลังที่ แบบว่า มีจิตที่จดจ่อตั้งมั่น คือว่าการที่เขาบริกรรมว่านรกชัดๆนรกชัดๆนั่นก็เป็นความตั้งใจมีเป็น จิตที่มันจดจ่อตั้งมั่น ก็เลยทำให้เขา มีความ ตั้งมั่นมีจิตที่ตั้งมั่นในห้องเรียนด้วย ก็เลยทำให้คะแนนดีขึ้น จาก 0.03 มาเป็น 3.00 เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ก็ เป็นผลของการทำสมาธิ อันนี้ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์ดร.ดารวรรณเด่นอุดมไว้ณที่นี้ บัดนี้ก็ปรากฏว่า ท่านได้เป็น พุทธมามกะเป็นพุทธศาสนิกชนไปทั้งกายทั้งใจเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ขอสาธุอนุโมทนากับท่านด้วย ตัวอย่างเคสที่สองก็ เป็นเรื่องของ น้องจุ๋ยหรือ คุณวรัตยานินคูหา ของช่อง 3นะเป็นดาราด้วยเป็นพิธีกรเป็นนางแบบ ก็ทำงานอยู่ที่ช่อง 3ตอน เขาเป็น เด็กที่อยู่ในครอบครัวของชาวคริสเตียน แต่ว่าบังเอิญว่าครอบครัวของเขานี่อยู่ในชุมชนของชาวพุทธ ก็มีเพื่อนๆเป็นชาวพุทธตั้งแต่เล็กแต่น้อยมา ไปวัดไปวาก็ไปกับเขา ไปทำบุญศูนย์ทานที่ไหนก็ไปกับเขา เพื่อนๆไปเขาก็ไป คุณวรัตยาหรือน้องจุ๋ยนี่ก็ เรียกว่าเป็นชาวคริสต์แต่หัวใจเป็นพุทธ เขาก็ ไปวัดไปวาก็ไม่ได้ขาด ก็อยู่มาวันหนึ่งที่เขาได้เป็นดาราเป็น พิธีกรอยู่กับช่องสาม เรียบร้อย หลายปีเนาะ ก็ วันหนึ่งหมอได้ตรวจพบว่า พ่อของเขาเป็นมะเร็ง คุณ น้องจุ๋ยนี่ก็ นำพ่อไป ที่โรงพยาบาลดังๆหลายหลายโรงพยาบาลก็ไม่หาย ก็เลยชวนพ่อ เพราะว่าน้องจุ๋ยก็รู้เคยทราบว่า ผู้ที่เป็นมะเร็งนี่เคยทำสมาธิแล้วก็หาย ก็เลยชวนพ่อ พ่อ ไปวัดไปฝึกสมาธิเพื่อให้ มะเร็งมันหาย เพราะว่าเคยมีตัวอย่างให้เห็นแล้ว พ่อก็เลยไม่ขัดใจลูก ไปก็ไปสิลูก ลูกชวนไปวัดไหนก็ไป ไปฝึกทำสมาธิ ทำสมาธิได้ ไม่กี่เดือน ไปตรวจอีกที ปรากฏว่าเชื้อมะเร็งมันฝ่อไปหมดแล้ว หายหมดแล้ว อันนี้ก็เป็น เคสที่สอง ที่ เอามาเล่าสู่กันฟังว่าการทำสมาธินี่มีผลเป็น ที่มหัศจรรย์มาก แล้วก็ สำหรับครอบครัวของคุณจุ๋ยวรัตยานี่ไม่รู้ว่าตอนนี้นี่ เป็นชาวพุทธหรือยัง <laughs> ก็ ทั้งสองเคสนี้ก็เอามาจาก ของดร.ดารวรรณก็มาจาก ในนี่แหละในโซเชียลมีเดีย ของคุณวรัตยานี่ก็เอามาจากหนังสือนี้ก็อ่านมา10 กว่าปีแล้ว แต่ก็ยังจำได้คร่าวๆจำแต่ เนื้อหาที่สำคัญ แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็ ชื่อว่าแลนซ์ อาร์มสตรอง แลนซ์ อาร์มสตรองนี่ก็เป็นแชมป์ปั่นจักรยานของตูเดอฟรองซ์ ของฝรั่งเศส เขาก็เป็นมะเร็งเหมือนกัน หมอตรวจบอกว่า เป็นมะเร็ง จะอยู่ได้อีก6 เดือน แลนซ์ อาร์มสตรองก็ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นและเขาก็ไม่กลัว เพราะว่าถึงยังไงยังไงคนเราเกิดมาก็ตายอยู่แล้ว เขาก็เลยตั้งใจว่า ยังไงยังไง เราก็จะต้องเป็นแชมป์ตูเดฟรองอีก สักสมัยหนึ่งสิ ก่อนที่เราจะตายเนี่ย จากนั้นเขาก็ตั้งใจปั่นจักรยานทุกวันทุกวัน วันละ8 ชั่วโมง ด้วยความที่มีจิตจดจ่อตั้งมั่นอยู่กับการฝึก ปั่นจักรยาน ทุกวันทุกวันมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็น แชมป์อีก หนึ่งสมัย ก่อนที่จะตาย เขาก็เลยลืมเรื่องของมะเร็งไป แล้วก็มัวแต่หมกมุ่นครุ่นคิดอยู่กับไอ้ การที่จะเป็นแชมป์ เขาก็คิดถึง จินตนาการถึงการไปแข่งจินตนาการถึงการที่ ขึ้นไปรับ ถ้วยรางวัล ก็ มีความหมกมุ่นอยู่ กับความคิด ที่จะเป็นแชมป์เพียงอย่างเดียว เขาก็ ไม่รู้สึกอ่อนแอไม่รู้สึกเจ็บปวด เขาก็อยู่ของเขาอย่างสบายสบายทำจิตใจให้สบายสบายทุกวันทุกวัน พอ ไปตรวจอีกที เชื้อมะเร็ง หายหมดเลย อันนี้เขาไม่ได้ฝึกสมาธิ แต่ว่าจิตเขาเป็นสมาธิโดยความที่มีจิตจดจ่อหมกมุ่นครุ่นคิดกับการจะเป็นแชมป์ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกการซ้อมทุกวันทุกวัน วันละ8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนี่ก็ ถือว่า มีจิตที่ เข้มแข็ง มีจิตที่เบิกบาน ก็ สมกับคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่บอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว แล้ววันนี้ ท่านทำหรือยัง <laughs> ท่านทำสมาธิหรือยัง นี่อาจารย์บอกทุกวันทุกวันเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ฝึกทำสมาธิให้ได้ คนอื่นทำได้เราก็ทำได้สิ อย่าไปกลัวมันเกี่ยวกับ สิ่งเดียวเท่านั้นแหละที่เราไม่ทำนี่ก็เพราะว่า เรา ไม่เคย ถ้าเราคิดว่าเราไม่เคยมันก็ไม่เคยไม่เคยอยู่นั่นแหละ เราก็ไม่ยอมทำสักที ถ้าสิ่งไหนที่ ไม่เคยเราก็ต้องทำให้มันเคยเสีย สิ่งไหนที่เรากลัวเราก็ต้องทำในสิ่งนั้น ถ้าเราทำในสิ่งที่เรากลัวแล้ว ความกลัว มันจะหายไป เราไม่กลัวอีกแล้ว <laughs> จริงๆ ถ้าเรามัวแต่กลัวแล้วก็ ไปต่อไม่ได้แล้ว เราต้องข้ามไปเสียความกลัวเนี่ย มันไม่ฆ่าเราหรอกมันฆ่าเราไม่ได้ มีแต่เราเท่านั้นแหละที่จะฆ่ามัน ก็ขอ ให้ทุกๆคนได้ฝึก ทำสมาธิ ไม่ว่าเชื้อชาติไหน ชนเผ่าไหนศาสนาใดก็ต้อง พยายามทำเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี่ มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เป็นสิ่งมหัศจรรย์จริงๆมันเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ก็มีตัวอย่างให้ดู อีกเยอะเลย แต่ว่าวันนี้ถ้าจะเล่าไป มันจะ ยาว เดี๋ยวเขาจะปิดหนีอาจารย์ <laughs> ก็อย่าเพิ่งปิด <laughs> ถ้าอาจารย์ออกมาพูดก็ พยายามฟังไป มันจริงหรือไม่จริง เพราะอาจารย์เชื่อว่าสิ่งที่อาจารย์นำมาพูดนี่เป็นความจริงทั้งนั้น ถึงแม้อาจารย์จะไม่สำเร็จทุกอย่างแต่ก็มีตัวอย่างมีคนที่ทำสำเร็จมาแล้ว ความสำเร็จของคนนี่มันจะทิ้งร่องรอยให้เราได้ ถ้าเขาทำสำเร็จเราก็ไปตามรอยของเขา รอยของเขามีอยู่เราก็เดินไปตามรอยของเขาเราก็จะทำได้สำเร็จเหมือนกัน เชื่ออาจารย์เถอะ ต้องเชื่ออาจารย์ <laughs> เพราะว่าอาจารย์นี่ ไม่ใช่ธรรมดา เพราะว่าคนเดียวนี่แหละ มีอยู่สองชื่อ ตอนที่เป็นครูบรรจุใหม่ๆนี่เขามีตำแหน่งเป็น ครูจัตวาครูโทครูตรีครูโทครูเอก มันเป็นตำแหน่งเขาก็เรียกว่าครู แล้วก็เป็นครูสมยศ พอ มาอีกสมัยหนึ่งครับเปลี่ยนระบบเป็นระบบ C C1 C2 C3 เขาก็ มีตำแหน่งอาจารย์หนึ่งอาจารย์สองอาจารย์สาม แล้วอาจารย์ก็เลยกลายเป็นอาจารย์ธนวัฒน์ <laughs> ก็ ลงที่ วันนี้ ด้วยความดีใจที่ได้นำเอา พลังมหัศจรรย์ของสมาธิเนี่ยเอามาเล่าสู่กันฟังใคร อย่าเพิ่งปฏิเสธว่าทำไม่ได้ ต้องพยายามดูก่อน ถ้าเราไม่พยายามนี่มันก็ ทำไม่ได้แหละ วันหนึ่งสัก5 นาที10 นาที แล้วก็เพิ่มเวลาขึ้น ทุกวันทุกวัน มันจะดีต่อชีวิตจิตใจของเรา อาจารย์ขอรับรองว่าดีทั้ง สมองก็ดี สมองใส ใสมาก แล้วก็ร่างกายก็แข็งแรง แข็งแรง จิตใจก็สดชื่นเบิกบาน แล้วก็รักษาอารมณ์ไว้ดีๆ อารมณ์ที่เป็นสุขจะนำความสุขมาให้เรา เรื่องของอารมณ์นี่ คลิปต่อไปอาจารย์จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ IQ vs EQ IQ ก็คือสติปัญญา EQ ก็เกี่ยวกับอารมณ์ ใครจะชนะใคร อ้าว โอกาสหน้าติดตามต่อไป นะขอขอบคุณนะครับทุกๆคน ทุกๆท่านที่เข้ามา <laughs> ใน ชมในรายการของอาจารย์ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆท่านจงได้รับแต่สิ่งดีๆมีความสุข ให้มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และก็มั่งคั่งร่ำรวย มีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองหมั่นทำบุญทำทานบริจาคทาน ก็ แบบว่า ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ถ้าเราให้มากเราก็จะได้รับมาก วันนี้ขอให้ทุกคนจงได้รับแต่สิ่งดีๆ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีนะครับ